สวัสดีค่ะ วันนี้นกก็จะมาพูดถึงเรื่องอาประกันสุขภาพสำหรับเด็กนะคะ เป็นแผนเริ่มต้นสำหรับประกันสุขภาพเด็กนะคะ แผนประกันสุขภาพเด็กนะคะ แผนประกัน AIA Health Saver นะคะ เหมาะสำหรับน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า วันเป็นต้นไปนะคะ และคุณพ่อคุณแม่ก็จะขอแบบแผนประกันสุขภาพเด็กที่พอดีพอดีเหมาะกับงบประมาณของคุณพ่อคุณแม่ จะมีไหมอะไรเงี้ยนกก็เลยจัดแผนตัวนี้มาให้นะ นกจะแนะนำแผนประกันเด็กนะคะ เริ่มต้นที่แผนนี้ได้เลยนะคะ แผนตัวนี้จ่ายเบี้ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกของเราเป็นเพศอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เพศหญิงนะคะ อายุ หกถึงสิบ ขวบนะคะ จ่ายเบี้ยเริ่มต้นที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท เพศชาย หกถึงสิบ ขวบนะคะ จ่ายเบี้ยเริ่มต้นที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาทค่ะ และในแผนนี้มีความคุ้มครองอุบัติเหตุด้วยนะคะ หาหมอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกว่าอุบัติเหตุค่ะ แต่ข้อที่จริงแล้วแผนนี้ก็ยังมีการใส่